จากความเดิมตอนที่แล้ว
เราเดินเล่นที่ถนนเบกะ
ก็มาเจอสองคนนี้นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ไม่รู้
ส่วนเรานั่นเหรอก็เดินไปจ้า
ระหว่างเดินไปก็เจอฝาท่อลายโคนันน่ารักมาก เดินไปไม่นานก็เจอคุณลุงโมรินั่งสลบอยู่
เรา
จังหวะแบบยิงยาสลบป่ะ
อ๋อ เจอต้นเหตุแล้ว
เป็นเพราะไอเด็กจิ๋วนี่เอง
ก็เลยโดนเด็กจิ๋วยิงยาสลบไปเหมือนกันจ้า
อ่ะล้อเล่น
แวะถ่ายรูปเล่นกันเพลินๆรู้ตัวอีกทีแล้วก็เดินมาถึงแล้วจ้า
รู้ ที่นี่
โคนัน Museum ข้างหน้าก็จะมีรถเต่าของดรอากาสะและยังมีจุดถ่ายรูปอีกเยอะแยะเลย
ขอแชะรูปสักนิดนึง
ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราพาไปชมข้างในกันบ้างดีกว่า
เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยเราเดินเข้าไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ก่อน
เราจะได้ตั๋วมาแบบนี้ตั๋วคนละประมาณ
ค่า
เจ็ดร้อย เยนข้างในมีโซนจัดแสดงมากมาย
ข้างใน ไม่ว่าจะเป็น
จัดแสดงโปสเตอร์โคนัน The Movie จัดแสดงเล่มมังตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มปัจจุบัน
หรือ อ่ะ ต่อมาก็เป็นโซนสำนักงานนักสืบ
เข้าไปนั่งแชร์ภาพทีนึง
ถัดมาก็จะเป็นโซนเล่นเกม
ก็จะมีเกมให้เล่น
แล้วก็ยังมี trick ต่างๆ
ให้เราได้ไขคดี
บางจุดอะเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะ
เลยเก็บภาพได้เท่านี้
อันนี้เป็นเกมยิงยาสลบลุงนะ
ถ้าใครเป็นสาวกโคนันแบบเราเลยว่าที่นี่ห้ามพลาด
บอก เพราะเป็นที่ที่ทำให้เรา
เติมเต็มความฝันในวัยเด็ก
ถ้ามีโอกาสเราก็อยากกลับไปอีก
ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย